สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ ต่อจากเมื่อวานเป็นของหลวงพ่อโหน่ง วันนี้เป็นหลวงพ่อปานศิษย์สำนักเดียวกันกับหลวงพ่อโหน่งวัดอัมพวัน ประวัติพระครูวิหารกิจจานุการ หรือหลวงพ่อปานโสนันโทเถระ วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชาติภูมิ หลวงพ่อปานเกิดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2418 ในสมัยรัชกาลที่ 5 โยมบิดาชื่ออาจ โยมมารดาชื่ออิ่ม นามสกุลสุทธาวงศ์ ที่ย่านบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยอาชีพทางครอบครัวคือทำนา ครอบครัวของท่านนับได้ว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ สมัยนั้นเขายังมีทาสกันอยู่ ที่บ้านท่านก็มีทาส เมื่อตอนท่านเกิดมามีปานแดงอยู่ที่นิ้วก้อยมือซ้าย ตั้งแต่โคนนิ้วถึงปลายนิ้วคล้ายปอกนิ้ว โยมบิดาจึงตั้งชื่อท่านว่าปาน ประวัติของท่านในวัยเด็ก เมื่อตอนอายุ 3-4 ขวบ ก็มีเหตุที่ทำให้ท่านได้ยินคำว่าพระอรหัง พระอรหันต์เป็นครั้งแรก โดยในเรื่องนี้ท่านเล่าให้หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ได้เขียนในหนังสือประวัติหลวงพ่อปาน พอสรุปได้ว่า วันหนึ่ง ท่านวิ่งเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านย่าของท่าน ก็ปรากฏว่าย่าของท่านกำลังป่วยหนักใกล้จะตาย เวลานั้นเป็นเวลาบ่ายประมาณ 2-3 โมง คนทุกคนเขามาเยี่ยมย่า พ่อแม่ของท่านก็ไป เมื่อคนทุกคนขึ้นไปแล้ว ท่านได้ยินเสียงร้องดังๆบอก แม่ แม่ อรหังนะ อรหังภาวนาไว้ อรหัง พระอรหังจะช่วยแม่ ท่านยืนฟังอยู่ใต้ถุนก็สงสัยว่า เขาว่าอรหังกันทำไม พอท่านสงสัยก็ย่องขึ้นไปที่หน้าบันไดชานเรือน พอท่านขึ้นไปก็เห็นคนเขาเอาปากกรอกไปที่ข้างหูของคุณย่าท่านบอก แม่ แม่ อรหังนะ อรหัง แต่ว่าพอเขามองเห็นท่านเข้าไปเขาก็ไล่ท่านไป ท่านก็เลยไปเล่นใต้ถุนบ้านอื่น พอถึงตอนเย็นเวลากินข้าว ท่านแม่ก็เรียกลูกกินข้าว เมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้ว ท่านแม่ก็จัดกับข้าวมาวางกลาง สำหรับตัวท่านเองเป็นเด็ก เขาเอาข้าวใส่จานมาให้แล้วเอาแกงเท ท่านบอกว่าไอ้แกงฉู่ฉี่แห้งท่านชอบ เขาใส่มาให้เรียกว่าไม่ต้องไปหยิบกับข้าว กินแบบประเภทข้าวราดแกง เวลาที่ท่านกินข้าว กับข้าวมันอร่อยถูกใจ ก็เกิดความชุ่มชื่น พอจิตมันนึกขึ้นได้ว่า เขาบอกอรหัง อรหังนึกถึงคำว่าอรหังขึ้นมาได้ ท่านก็เลยปลื้มใจ อย่างไรชอบกล เลยเปล่งวาจาออกมาดังๆว่า อรหัง อรหัง ว่า 2-3 คำ ท่านแม่มองตาเขม็ง ลุกพรวดจับชามข้าวที่ท่านถือไว้ วางไว้แล้วจับตัวท่านวางปังออกไปนอกชานแล้วร้องตะโกนเสียงเขียว เอ้า มึงจะตายโหงตายหาก็ตายหาคนเดียว มันจะมาว่าอรหังที่นี่ได้หรือ คำว่าอรหังพุทโธ นี่คนเขาจะตายเท่านั้นแหละ เขาว่ากัน นี่ดันมาว่าอรหังที่นี่ทำเป็นลางร้าย ให้คนอื่นเขาพลอยตายด้วย มึงจะตายโหงตายหาก็ไปตายคนเดียว ท่านแปลกใจคิดว่านี่เราว่าดีๆนี่ แม่ดุเสียงเขียวปัด นี่มันเรื่องอะไรกัน ในเมื่อถูกแม่ดุอย่างนั้น จะขืนว่าอีกก็เกรงไม้เรียวก็เลยไม่ว่าอีก ตอนนี้ไม่ว่าลุกไปหยิบข้าว ไปกินทั้งน้ำตาคลอ เสียใจว่านี่เวลาท่านให้พูด ให้ผู้อื่นพูดว่าได้ แต่เราเป็นเด็กจะว่ามั่งว่าไม่ได้ มันแปลกท่านแปลกใจ แต่ก็ไม่ว่าอะไรกินข้าวด้วยอาการตื้นตันใจ วันนั้นกลืนไม่ค่อยลง ท่านพูดถึงตอนนี้แล้ว ท่านก็หัวเราะบอกว่า คุณแม่ฉันนะโง่นะ ไม่ได้ฉลาดหรอก อีตอนใหม่นั้น ตอนฉันมาบวชได้แล้ว คุณอรหังหรือพุทโธนี่ถ้าใครภาวนาไว้ เป็นวาจาที่กล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์ทั้งหมด ถ้าใครภาวนาคำนี้ได้ ตกนรกไม่ได้ เขาห้ามตกนรก นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านจำได้ในสมัยเด็กๆ และนำมาเล่าให้พระเณรฟัง ซึ่งท่านทำเป็นประจำภายหลังจากเสร็จการประชุมพระเณรแล้วในทุกวันโกน <coughs> หลวงพ่อปานเมื่อเป็นหนุ่ม ต่อมาเมื่อท่านโตขึ้น เป็นชายหนุ่มที่มีหน้าตาดี เป็นคนผิวขาวนวล ลักษณะสมส่วนทุกอย่าง หลวงพ่อฤาษีเคยให้ท่านนั่งขัดสมาธิ แล้วก็ขออภัยท่าน เอาเชือกวัดรอบศีรษะ วัดตักไปถึงบ่า ได้ส่วนทุกอย่าง ได้ส่วนเดียวกับส่วนของพระพุทธรูป เป็นผู้ที่มีเสียงเพราะมาก เมื่อโตขึ้นท่านก็ช่วยบิดามารดาทำนา ท่านเป็นคนขยัน ท่านได้ช่วยเหลือในกิจการงานของบิดามารดาตลอดจนอายุใกล้จะครบบวช ทางฝ่ายบิดามารดาก็จะไปขอหญิงสาวเพื่อจะมาเป็นคู่ครอง โดยบิดามารดาท่านให้เหตุผลว่าเมื่อบวชศึกแล้วจะได้แต่งงานกัน หญิงสาวที่บิดามารดามองหาให้นั้นเป็นลูกคนรวย แต่ท่านบอกว่าเรื่องแต่งงานเอาไว้ทีหลัง ขอให้บวชเสียก่อน บวชแล้วไม่แน่จะสึกหรือไม่สึก ถ้าสึกก็แต่งไม่สึกก็ไม่แต่ง ไปขอเขาอย่างนั้นจะเป็นการลากหนามจุกตรอก คนอื่นที่เขาดีกว่าเขามาขอจะได้แต่งงานไป ทำอย่างนั้นไม่ได้ ในที่สุดเมื่อบิดามารดาท่านเห็นว่าท่านค้านก็เลยตามใจ พอแล้วพอดีถึงตอนจะบวช ในสมัยนั้น เวลาก่อนจะบวชต้องอยู่วัดก่อนถึง3 เดือน เขาเรียกกันว่า ติทิยปริวาส พระพุทธเจ้ามีพระบัญญัติอย่างนั้น มีพระพุทธบัญญัติสั่งแบบนั้น เมื่อคนจะบวชจะต้องอยู่วัดถึง3 เดือน อบรมธรรมวินัยให้มีนิสัยดี ถ้า3 เดือนยังไม่ดี ยังไม่ให้บวช ให้อยู่ต่อไปอีก3 เดือน ถ้ายังดีไม่ได้ ไม่ให้บวช ให้อยู่ไปอีก3 เดือน ถ้า9 เดือนไม่ดีเลิกเลย ไม่ให้บวชเลย แล้วอุปัชฌาย์สมัยนั้นท่านเคร่งครัดเอาตามนี้ทุกอย่าง ตอนก่อนที่ท่านจะเข้าวัดบวช บิดาท่านมาบอกว่า ลูกปานเอ้ย ลูกอายุย่างเข้า21 ปีแล้ว ครบ20 ปีบริบูรณ์ สมควรจะบวชได้แล้วนะ พรุ่งนี้พ่อจะนำไปฝากหลวงพ่อสุนนะ ไปบวชที่วัดปากบางปะหมอนะ วัดบางนมโคใกล้บ้านของเราน่ะ อย่าบวชเลย พ่อไม่เลื่อมใสพระ บิดาท่านไม่เลื่อมใสพระวัดบางนมโค ซึ่งเป็นวัดบ้านท่าน ท่านบอกว่าพระอย่างนี้ถ้าลูกไปบวชอยู่ด้วยก็จะเสีย อย่าบวชเลย ไปบวชกับหลวงพ่อสุน วัดบางปะหมอเถิด ท่านดี ในเมื่อพ่อแนะนำอย่างนั้น ท่านรับคำว่าพรุ่งนี้จะเข้าวัด ทดลองจับเนื้อผู้หญิง ที่บ้านของท่านมีคนรับใช้อยู่คนหนึ่งเรียกกันว่าทาส ชื่อว่าพี่เขียว อายุประมาณ 25 ปี ตอนกลางวันอยู่ด้วยกัน2 คน ท่านเกิดสงสัยเนื้อผู้หญิงขึ้นมา บอกว่าตั้งแต่เกิดมานอกจากเนื้อแม่กับเนื้อพี่แล้ว ไม่เคยจับเนื้อใคร ท่านคิดว่าเนื้อผู้หญิงมันดียังไง ผู้ชายถึงอยากได้กันนัก บางทีถึงกับฆ่ากันเลยก็สงสัย จะบวชแล้วนี่ ถ้ามันดีจริงแล้วก็จะสึก ถ้าไม่ดีก็ไม่สึกละ เมื่อคนว่างก็เข้าไปหาพี่เขียว พี่เขียวแกอยู่ในครัวเป็นทาส แต่ว่าท่านเรียกพี่ในฐานะที่เขาแก่กว่า ยกมือไหว้บอกว่าพี่เขียวขออภัยเถอะ ฉันขอจับเนื้อพี่เขียวดูหน่อยได้ไหม ว่าเนื้อผู้หญิงน่ะมันดียังไง เขาถึงชอบกันนัก พี่เขียวก็แสนดีอนุญาต ท่านก็เลือกจับเนื้อกล้าม เขาเรียกกล้ามเนื้อที่หน้าอก ผู้หญิงนี่มีกล้ามเนื้อพิเศษอยู่ที่กล้ามเนื้อสองกล้ามที่หน้าอก แต่ไม่ได้จับมากหรอก จับตรงนั้นแต่ก็ไม่ได้ลวนลามไปถึงไหนๆ จับจับแล้วก็มาจับน่อง เอ๊ะ มันคล้ายกัน บอกพี่เขียวว่านี่มันคล้ายกันนี่ พี่เขียวแกก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นมันก็คล้ายกัน แล้วท่านก็ถามพี่เขียวว่าทำไมผู้ชายเขาถึงชอบเนื้อผู้หญิงนัก เขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ชอบกันอย่างไร แล้วท่านก็ยกมือไหว้ขอขมาพี่เขียวบอกว่าขอโทษนะพี่เขียวนะ ที่ขอจับเนื้อนี่ ไม่ใช่ดูถูกดูหมิ่น อยากจะพิสูจน์เท่านั้นว่ามันดีอย่างไร พี่เขียวให้อภัย แล้วท่านตั้งใจว่าเนื้อหน้าอกของผู้หญิงที่ผู้ชายต้องการ แล้วก็เนื้อของท่านที่น่องมันมีสภาพคล้ายคลึงกัน เนื้อของเราก็มีแล้วไปต้องการเนื้อของเขาทำไม ท่านก็เลยบอกว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็คิดว่าไม่สึกละ บวชคราวนี้ไม่สึก สึกมาทำไม ให้แต่งงานก็ไปจับเนื้อเหมือนเนื้อ ไอเนื้อของเรากับเนื้อของเขาก็เนื้อเหมือนกัน จะต้องไปเอาเนื้อของเขามาทำไม สู่ร่มกาสาวพัส พอวันรุ่งขึ้น ท่านพ่อก็พาถือพานดอกไม้ธูปเทียน ไปวัดบางปะหมอ เวลาเดินไปตามทางท่านไปพบปลาตัวหนึ่ง มันอยู่ในหนองน้ำ เกือบจะแห้งเป็นปลาช่อนตัวใหญ่ ท่านก็จับออกไป พอถึงแม่น้ำท่านก็ปล่อย ท่านบอกว่า ในชีวิตของท่านไม่เคยฆ่าสัตว์เลย ไอสัตว์นี่นะ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตาม ถ้าฆ่ามันโดยเจตนาแล้วไม่เคยทำ แม้แต่ยุงก็ไม่เคยตบ ปล่อยปลาแล้วท่านพ่อก็พาไปหาหลวงพ่อสุน หลวงพ่อสุนเห็นเข้า กวักมือเลย เรียกชื่อพ่อท่านบอกว่า ไง เอ็งพาเจ้าปานมาอยู่วัดหรือ จะเอาเจ้าปานบวชหรืออย่างไร ท่านพ่อบอกว่าใช่ขอรับ เออดีจริงๆ นี่ข้านึกไว้นานแล้วเชียวนะ นึกว่าถ้าเจ้าปานมันจะบวชแล้วก็ข้าจะให้มันมาอยู่กับข้า ถ้าหากว่าแกเอาไปเป็นนาคไว้ที่วัดบางนมโค เวลาข้าไปเป็นอุปัชฌาย์ข้านึกว่าบวชแล้วข้าจะเอาของข้ามาเลยนะ ข้าตั้งใจไว้นานแล้ว เวลานั้นท่านเรียกเข้าไป หลวงพ่อปานก็เข้าไปกราบ หลวงพ่อสุนก็เอามือลูบหัวบอกว่า ปานเอ้ย อยู่กับพ่อนะ จะได้ดีนะ นับตั้งแต่นี้ต่อไปเป็นลูกของพ่อ เอาละ ท่านหันไปบอกพ่อของท่าน เองนะ กลับไปบ้านได้แล้ว ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไอ้เจ้าปาน มันเป็นลูกของข้าแล้ว แล้วแกก็ไม่ต้องห่วงเจ้าปานของข้า มันไม่สึกแล้ว ต่อไปข้ามีอะไรข้าจะถ่ายทอดให้มันทั้งหมด ไอ้นี่ข้ามองมาตั้งแต่เล็กแล้ว ตั้งแต่ 4-5 ขวบข้าก็มองมองมา นึกว่าถ้าเจ้าปานนี่มันบวชก่อนข้าตายแล้ว ข้าจะต้องเอามาไว้วิชาความรู้ของข้า นี้ถ่ายทอดใครไม่ได้ ไม่มีใครรับเอาไปไว้ได้หมด ข้ามองมานานแล้วว่าเจ้าปานมันรับของข้าได้ ท่านบอกว่าพอฟังเท่านั้นแหละปลื้มใจบอกไม่ถูกคิดไม่ถึงว่าท่านจะเป็นคนที่หลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอต้องการตัว เพราะเวลานั้นหลวงพ่อสุนมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ในสมัยนั้นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็มีหลวงพ่อปั้น วัดพิกุล หลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน แล้วก็หลวงพ่อแสงวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม ชื่อก้องเมืองพระ 4-5 องค์นี้ ชื่อก้องเมืองขนาดหนัก หลวงพ่อปานบังเอิญไปเป็นศิษย์ของหลวงพ่อสุน หลวงพ่อสุนบอกว่าเป็นลูกของท่าน ท่านจะเอาไว้เป็นลูกของท่าน ท่านก็ดีใจใหญ่ ต่อมาเมื่อท่านพ่อกลับแล้ว หลวงพ่อสุนท่านก็แนะนำถึงวิธีการบวชว่า ปานเอ้ย การบวชนี้เป็นของยากนะลูกนะ แต่ไม่ยากจนเกินไป เจ้าจะบวชจะต้องจำตรงนี้ไว้ก่อน ท่านกางหนังสือ7ตำนานให้ดูถึงตัวขานนาคว่า นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะ เอตังกาสาวังคะ เหตวา แปลว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัสเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นี่เราอย่าบวชเป็นทาสกิเลสตัณหานะ คิดว่าเวลาบวชนะ บวชเข้ามาแล้วนะ ปาน โลกธรรมต้องทิ้งให้หมดนะ อย่าเกาะนะ ถ้าเกาะมันตัวเดียวไม่เป็นพระเลย ถึงแม้ว่าจะห่มผ้าเหลืองโกนหัวก็ตาม จะถือว่าเรามีศีลไม่จริง โลกธรรม8ประการมีอย่างนี้จะพูดให้ฟังนะ คือ 1. อยากรวย คืออยากมีลาภ อยากรวย เมื่อได้ทรัพย์มาแล้วดีใจคิดว่าเรามีทรัพย์ เราจะสะสมเป็นทรัพย์สินให้มาก 2. ถ้าทรัพย์หมดเสียใจ 3. อยากมียศ อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ได้ยศมาแล้วปลื้มใจ 4. เมื่อยศหมดไปเสียใจ 5. นินทา เมื่อได้รับคำนินทาแล้วเดือดร้อน 6. ถ้าได้รับคำสรรเสริญก็ยินดี 7. มีสุขในกามารมณ์มีความเพลิดเพลิน 8. มีความทุกข์ก็หวั่นไหว สิ่งทั้งหลายเราอื่นไม่จำว่า 1. บวชพระจงอย่ารวย อย่าสะสมเงิน ถ้าไม่มีเงินก็จงอย่าเดือดร้อน ไม่เป็นไร บ้านเราไม่ต้องเช่า ข้าวเราไม่ต้องซื้อ ชาวบ้านเขาหาให้ อย่าหวังรวย อย่ารวยแล้วไม่ใช่พระ บวชสักกี่ร้อยพรรษาก็ไม่ใช่พระ ถ้าเราจะรวยต้องรวยด้วยศีลด้วยธรรม รวยด้วยบุญบารมี เงินได้มาเท่าไหร่ทำเป็นสาธารณประโยชน์ให้หมด เหลือกินเหลือใช้ตามความจำเป็น แล้วใช้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ให้หมด อย่าให้มันเหลือ นี่จงอย่ารวย รายการที่2 อย่ารับยศ ถ้าจำเป็นจะต้องรับยศอย่าเมายศ จงคิดว่าเราเป็นพระ เราบวชเพื่อพระนิพพาน ยศถาบรรดาศักดิ์มันเป็นโลกธรรม มันเป็นตัวถ่วง ตัวกิเลส ยศเป็นกิเลส ลาภเป็นกิเลส สรรเสริญเป็นกิเลส ความสุขในกามารมณ์เป็นกิเลส ถ้าเราพอใจในเหตุ4อย่างนี้ เราไม่ใช่พระ อย่าขืนบวชเท่าไหร่ก็ไม่ใช่พระ มันจะตกอเวจีมหานรก จงจำไว้ จงจำไว้แล้วก็อย่าทำนะ อย่าฝืนไปเกาะตามนั้น คิดอย่างเดียวว่าเราบวชเพื่อพระนิพพาน ปานเอ้ย วิชาความรู้นะลูก ที่พ่อมีอยู่ทั้งหมด ถ้าเธอมีอารมณ์อย่างนี้พ่อให้ไม่มีเหลือ เอาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกัน ในฐานะที่ลูกเข้ามาเป็นวันแรก จะให้เรียนอะไรมันก็ยังไม่ดีนะ ต่อไปนี้ก็ท่องขานนาคเสียให้ครบ แล้วก็ท่องหนังสือสวดมนต์ให้ได้ แล้วเอาคาถานี้ไป คาถาคือธาตุทั้งสี่ นะ มะ พะ ทะ ให้ว่าถอยหลังเอาไปเป่ากุญแจนะ เป่าให้กุญแจมันหลุด กุญแจนี่กดให้มันติดแล้วเป่าให้มันหลุด ถ้าเจ้าเป่ากุญแจหลุดได้เมื่อไรมาบอกพ่อ ต่อแต่นั้นพ่อจะให้ของดีทุกอย่างที่พ่อมีอยู่ ที่สุดของความดีน่ะ ไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่พ่อมีอยู่น่ะ พ่อจะให้ไม่เหลือเลย เดี๋ยวเราจะเล่าตอนต่อไปให้ผู้ชมฟัง ว่าเรื่องราวของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องคอยติดตามกันให้ในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลา ก่อนจากกันขอมอบคาถาบทแรกของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะมะพะทะ แต่ต้องท่องถอยหลังนะคะ ซึ่งเป็นคาถาสะเดาะกุญแจ และเป็นคาถาบทแรกที่หลวงพ่อปานได้เรียนสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องหนังเหนียว channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ